ลูกๆของเราก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ นะ <laughs> อากาศที่ฟินแลนด์ร้อนมากที่สวีเดนร้อนไหมลูกโอ้แม่เผาหลังหนูแล้วจ้ะ เผาหลัง ดำ มันแดงเลย เห็นบ่ มันแดงนี่ <laughs> อีเลดี้ แดงหมดเลยแม่เอ้ย เผาหลัง จริงดิแม่ ป๊าดขนาดแม่ดังแขวนคนจ้างสิซังขัดสร้างอีหลี ก็อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านพูดเอาไว้ถ้าลูกๆโตขึ้นคลิปมีย้อนหลังให้ดูใช่ค่ะ บานช่วยบริจาคเงินให้นางมฤตยูผู้พิทักษ์และอวยบานด้วยนะช่วงนี้ขายของไม่ดีรายได้น้อยไม่มีเงินกินข้าว <laughs> เขาก็ขายข้าวแกงไม่ใช่เหรอเขาจะไม่มีเงินกินหรอเขาก็กินข้าวแกงตัวเองได้นะ วันนี้มีอาหารขาย แล้วจะเต็ม จัดเต็มเลยที่สต็อกโฮล์มใช่วันนี้มีอาหารขายแล้วเนาะมันเป็นพิธีเปิดใช่ไหมแม่ พรุ่งนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตการแสดงอะไรอย่างเงี้ย2 วัน ช่วงนี้สตรอเบอรี่มายกสวนโอ้ยกสวนจ้า งานวันนี้คนเยอะมากเยอะ วันนี้คนรีวิวคายอ้อเยอะมากอู้อยากดูจังเลยอะ ชุดพ่อไก่มื้อนี้หล่อคักหล่อหล่อเวอร์ สวัสดีพอจาก FC นอร์เวย์สวัสดีแม่ทิพย์ทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเลดี้พี่สุกดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่สุค่ะเยอรมันฝนตกทั้งวันเลย ที่นี่แดดแรงมากแม่ผอใครได้นั่งรถVIP ค่ะเอาไม่รู้เหรอ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้เหรอ โอ้ยเขาบอกกันแตกสดๆ กล้าท้าผอน้องมั่นเกินด้วยมันท้ามาเถอะผอมาดึกแท้หัวแต่เร็วงานแม่หัวแต่เร็วงาน แบบธุรกิจงานนอกงานในเยอะนะเนี่ย ใช่แดดจัดจริงๆคายอ้อเรื่องจริงบอก ก็ประมาณนั้นเลยค่ะคายอ้อ คิดว่านางปากแดงจะได้ใกล้2พอไหมคะ ก็น่าจะได้นะคะแม่น่าจะได้เพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่า อีพังพรอ่ะมันไปพักอยู่ที่ บ้าน ไอ้คนนั้นอ่ะ คือ ผู้หญิงคนนั้นที่นางไปพักน่ะ ก็คือเป็นเพื่อนกับ อีฟันเหล็ก เป็นเพื่อนกับอีฟันเหล็ก นะ แล้วก็เป็นเพื่อนคนเดียวกันกับแก๊งอี ปากแดง แก๊งเดียวกัน แก๊งเดียวกันจ้า แก๊งเดียวกัน เขาแก๊งเดียวกัน แม่ ตอนนางถ่ายให้ดูอะไรนะวิดีโอแบบ คลิปวิดีโอรอบบ้านน่ะคิดถึงคลิปวิดีโอเสียงอีอันชันชิบหายเลยอะ <laughs> ทุกคนจำวิวได้ไหมทุกคนจำวิวรอบบ้าน ของผู้หญิงคนนั้นที่อีพังพรมันไปพักด้วยได้ไหม ที่มันถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านตรงสวนให้ดูอ่ะ แม่งคิดถึงคลิปอีอันชันชิบหายเลยอะ <laughs> แม่ง เนาะ คิดถึงเลยอะ ไม่รู้ด้วยปกติเผือกไม่พลาดเรื่องรถ VIP ไม่รู้ เห็นสิ หอรู้ชัด Älskling kan du kolla? Har jag solbränd? Det känns det. Jag ont.
Ja.
ฮะ
Lite nöjd.
อ๋อ
Ja, det är solkräm så.
โอ้ Min nötte, min kokos
Ja, ingen solkräm.
olja. โอ้
Nej.
โย
Det är vanlig jävla olja.
พอไปก่อนนะวันนี้ไม่สบายปวดหัวเดี๋ยวขอมาดูย้อนหลัง หลับฝันดีค่ะ เสียดายมากพ่อไก่มาท็อปไลน์มาแบบเงียบๆผ่านหน้าบริษัทด้วยอ๋อ แม่เบื่อชุดคู่มากๆย่านเขาบ่ฮู้ว่ามันเป็นผัวเมียกันเขากลัวเขาไม่รู้ ค่ะ
Käkar upp alla jordgubbar.
Nej, inte. Jag käkade den dåliga. Men det var jättesött. Det är halva. Får ta. แม่เข้ามาช้าค่ะมานานหรือยังคะผอ.ไม่นานแม่สักประมาณ20 นาทีไหมอ่ะ20 นาทีค่ะ นั่นผอ.พูดเป็นในๆต้องใช่แน่ๆใช่อะไร ใช่อะไรผอ.มาดึกนึกว่าผอ.ไปหยุมหัวสาวหมอลำ <laughs> ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแม่มันอยู่ไกล เจลว่านหางจระเข้ หมดไม่ได้ซื้อ <laughs> มันหมดแม่ไม่งั้นอาจจะทามันแล้ว ไอ้ว่านหางจระเข้อะ มันหมดแล้ว คุณนายค่ะคุณนายค่ะ เชื่อเถอะกลุ่มเดียวกันเขาจะนินทาลับหลังกันฉับ ก็แน่นอนแน่นอน เขานินทาลับหลังอยู่แล้ว ยายทันเด้อมื้อนี้สดๆนั่งกินเตี๋ยวฟังเพลินเพลินมาเด้อไผหิวอุ้ยแม่อยากกินจังเลยอะ ออกจากฟินมาหาผอ.เลิศ ถ้าแม่นายดังพูดนางต้องเงียบเอาไปคิดให้มากๆเขาไม่คิดหรอกค่ะอยู่คนละโลกกัน อยู่คนละโลกเขาไม่คิดหรอก จริง นางไม่คิดหรอก คอยอยู่ใกล้คอยยังบอกไปเลยยาย <laughs> ทำถูกแล้วค่ะ ถ้าไปวันนี้ไปได้นะแม่เพราะว่าไปของกินไง ใช่ไหมวันที่17นี่คือของกินนะ ของกินพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตไง ก็ไปกินได้เลยแม่ เขาเป็นแขกเขาต้องมาเยือนถึงบ้านสิคะรอต้อนรับอย่างดีใช่ไหมคะผอ.อู้จะปูพรมแดงตั้งแต่แล้วนะเดินเข้าบ้านเลย ปูพรมแดงให้ นะ ปูพรมแดงอย่างดีเลย เนี่ยหญ้าหน้าบ้านนี่เขียวชอุ่มเลย ค่ะ เฟซบุ๊กก็ฟ้องมาแล้วจะกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวค่ะชีวิตมึงไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะอีพังพรค่ะ เนาะ เม้นทิศทางเดียวกันหมดไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบค่ะไม่ต้องสืบค่ะ แม่ถ้าแม่ดังแขวนเนี่ย ตุยค่ะตุย โอเคว้า ถ้าแม่ดังแขวนนี่ตุยนะคะ ชวนมาเที่ยวบ้านชวนแก้วด้วยไหมผอ.
เป็นไหนวะ
ก็ว่าอยู่ได้แล้วไม่รู้เขาจะมีเวลามาหรือเปล่าเนี่ย ยิ่งไกลอยู่ ยิ่งไกลอยู่ ทัวร์ยุโรปได้เงินหลายอยู่เด้อ ก็ได้เงินเยอะอยู่พูดถึงความเยอะได้เยอะอยู่ มันก็ได้เที่ยวไงมันได้เงินมาแล้วมันก็ใช้ไปแบบมันก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องเสียเงินไงได้เงินมาก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ก็เหมือนมาเที่ยวฟรีๆอ่ะ จากอังกฤษสวัสดีตอนนี้สวัสดีค่ะ เป็น โอ้กลุ่มนะ
Vill
Hon åka med imorgon?
Ja.
Ja. Vilken tid då?
Ja.
Så jag förbereder mig.
10.
10?
Ja, 11.
Så tidigt?
Ja,
Ja, ja. Som du vill.
ยายจะจิ้มแชร์ให้ผอมือนี่คือบอกขึ้น คือค่อยบอกเอา เขาด่าในเพจแม่ดังทุกคำทุกคนคอมเมนต์เลยคือด่าผอ.เขาอนุญาตเข้าห้องเรียนมาสายแต่มานะขอบคุณค่ะแม่ดังแขวนใครข่อยบ่ทันแขวนอีพังพรไงแม่ เขา มีเพื่อนมีรถเขาก็มากันได้นะ มันไกลแม่มันไกล ไปกลับอะไรอย่างเงี้ยมันรู้ ไปกลับแบบแม่มันก็ไกลไงตั้ง ขับรถต้อง6 ชั่วโมงนะแม่ ไปกลับก็คือต้องขับรถประมาณ12 ชั่วโมงอ่ะ มันไกล ไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเองใช่ คนรวยอะเนาะใช้เงินยังไงก็ได้ เหมือนมาเที่ยวพักผ่อนแบบฟรีถูกต้องค่ะ แม่ดังยังเอาไปแขวนคนอะไรไม่สำนึกด่าบุพการีของ FC ให้ซื้อตั๋วมาเที่ยวเองคงไม่เอาแน่ ก็อาจจะแบบก็อาจจะซื้อมาอยู่นะแม่แต่ว่า มาร้องเพลงมันก็เหมือนกับ ได้เงินไปใช้ฟรีๆอะแม่ ใช่ไหม ได้เงินไปใช้ฟรีๆ วันนี้เห็นหลายๆเพจลงเรื่องข่าว แม่นายดังกับคุณอลิส ตำหนิสาวหมอลำ ก็ ดูค่ะ ไม่ใช่แต่เลดี้นะคะ ไม่ใช่แต่เลดี้นะ เห็นไหมว่า คนอื่นเขาก็ทำอย่างแม่ดังอะ แม่ดังเขาคือไฮโซไง แม่ดังเขาคือไฮโซแล้ว เขาก็ไม่ลดตัวลงมาแบบ ด่าคำหยาบคายแบบเขาพูดแค่แบบประโยคสองประโยคแค่นั้นน่ะ เขาพูดแค่นั้นแหละเขาไม่พูดเยอะหรอกเขาอยู่สูงแม่ดังอะ แค่เขาพูดแค่นี้ก็สะเทือนแล้ว สะเทือนแล้ว เช้า กี่โมงกี่ยามแล้วที่นั่นผอ.เกือบ 2 ทุ่มแล้วจ้าเมืองไทยก็เกือบตี 2เนาะ ใช่ไหมเกือบตี 1เมืองไทยเกือบตี 1สวัสดีแม่แม่จ้า สวัสดีแม่แม่นะคะทั้ง 1,000 ท่านนะคะ โอ้ยอร่อยอ่ะ เนี่ย มันกินไปได้เรื่อยๆมันอร่อยอ่ะ สวัสดีผอตื่นมาตอนดึกเข้ามาดูผอไลฟ์พอดีสวัสดีค่ะ เพราะว่ากินอย่างก็เป็นตาแสบอยากดำ <laughs> กินอ่างก้น กินอ่างก้นอยู่นี่แหละ แต่ถ้าอยู่ไทยนี่ เนาะ อยากกินอะไรก็ได้กินเนาะเป็น feel แบบ โอ้ วิ่งกินอะไรทั้งวันน่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาก คนละวงการแต่ทุกคนสนใจนาง คือเรื่องคำพูดของนางและมารยาทคือมันไม่ไหวค่ะน่าเกลียดก็น่าเกลียดมากค่ะ เอามากินตาม ผลก่อน <laughs> พอกินอ่างแล้วไทยแห่งดึกอยู่ ไทยก็ตี 1เนาะ มีเซเว่นบ่จ้า มีแต่ไม่อยู่ไม่แถวนี้ไม่มีแม่ แถวนี้ไม่มีค่ะ รถ VIP คืออะไรทำไมไม่ทันหมูเอ้า เขาเล่นกันทุกเพจไม่เห็นหรือ เขาเล่นกันทุกเพจไม่เห็นเหรอแม่ เขาเล่นกันทุกเพจจ้า <coughs> น่าจะรู้นะว่าคือใคร กินอะไรคะ ขนมปังแผ่นค่ะขนมปังกรอบ feel ข้าวโป่งแต่ไม่ใช่ข้าวโป่ง <laughs> นี่บางๆ อร่อยมาก เขาคงติดตามข่าวแล้วเพิ่งพิจารณาแล้วเขาคิดว่ามันเหมาะสมหลายๆอย่างกับ เหมาะสมหลายๆอย่างและความบ่ถูกต้องใช่จ้า แค่นั้นเลยเพิ่งกินกับข้าวเสร็จเหมือนกัน ชอบฟังผอ.พูดคุยบอกข่าว ขอบคุณค่ะ โอ้ยคิดถึงข้าวโป่งงานวัดหิวหิวอยากกินยั่ว <laughs> ที่ไทยทบมีขายไหมเนาะ ที่ผอ.กินสั่ง Shopee หรือ Lazada ก็ได้แม่ หรือไม่ก็พวก ห้างที่แบบออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยอ่ะ มือขาว ทุกคนเข้ามาในห้องเรียนอย่าลืมกดไลค์ให้ลูกเลยด้วยนะคะขอบคุณค่ะแม่ รายการไหนสิกล้าเชิญออก ทีวีเนอบาทนี่โอ้ยเขาไม่เชิญหรอกค่ะปกติ ถ้าเห็นเจ้ากินจะไปเอาเขาปง มาอดกิน หมูเตี๋ยวน้ำตกเครื่องแน่นๆพอหม้อใหญ่ๆแม่ เตี๋ยวน้ำตก แล้วมาสวัสดีให้กำลังใจผอ.เป๊ะจะไปนอนแล้วฝันดีค่ะ ถ้าทางนางจะดับแน่ๆเลยมีแต่คนไม่ยอมรับคำพูดของนาง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปอีก แม่บางทีเบื่อ พอใหญ่แคบบางทีโพสเยอะเกินไปกลัวตาจ้อยเสียหายจัง ยากล่ะ ก็แต่ละคนมันก็เขาเรียกว่าอะไรแต่ละคนมันก็ ถึงบอกมันควบคุมไม่ได้ วันที่3เดือนหน้าพ่อไก่พร้อมลูกไก่ คอนเสิร์ตลูกทุ่งไทยที่อนุสาวรีย์ไปแน่นอนใครอยู่ใกล้ไปกันค่ะ ไปเลยแม่ให้กำลังใจตาจ้อยกับลูกไก่นะคะ อาม่าเพิ่งจะไปดู ใครอ้อมาจ้ะว้ายอาม่า อาม่าไปอุดหนุนบอสโจด้วยอาม่าไปดูใครอ้อมาเลิศ เลิศมากแม่ เบิ่งไข่อ้อได้ไหมเลิศ เลิศ เลิศเลิศ เลิศมาก แม่อยู่ใกล้ๆยังไม่ไปดูเลย ไม่ชอบขี้เดียดหลาย อ่านแล้วเอาไปเลยจากแม่คนสูงวัยนี่เลย ตอนนี้แม่ดังพันกรเขาทำเพจ ที่จะออกตัวดูคนในวงการใครดีไม่ดีค่ะเขาจะคอมเมนต์เลยอ๋อ กรอบเป็นตาแซบแซบค่ะแม่แซบ FC นางสิบไปถล่มเพจแม่นายละเนาะก็ลองสิลองไปถล่มสิ ก็ไม่เห็นใครไปถล่มได้ล่ะ ใช่ไหม ไม่เห็นใครไปถล่มเด้ขอบพระคุณคุณแม่สูงวัยค่ะ300 ล้านดอลลาร์นะคะขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ วันนี้ไปดูใครอ้อมาค่ะพี่เลดี้อูเลิศ แต่ที่เห็นคือคนสกปรกแน่นๆมีแต่คนเม้นเรื่องผมไม่สระ เขาบอกว่าต้องทำผมทุกวันอะไรเงี้ยเขาเลยไม่สระประมาณนั้นนะมั้ง มีแต่ศิลปินตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะงานนี้คนล้นอีกแล้วโอ้โห เลิศ บอกนางไปหาซื้อมากินแบบผอ. โอ้ยบอกได้เหรอแม่ บอกได้เหรอ ผอ.ราชินีลูกทุ่งเขาคิดว่าตัวเองดังหรือเปล่า ขนาดนายแม่ยังสนใจ คนแบบนี้ยิ่งชอบพลิกวิกฤต ให้เป็นหายนะอยู่ ก็ ถูกนายแม่ด่าก็ไม่รู้จะพลิกยังไงอะเนาะ ก็ถูกด่า แล้วอีพวกลูกสมุนไม่ไปเถียงบางแทนบ้างหรอ ใช่ไหม ลูกสมุนนี่ไปทุกที่ แล้วพอสังเกตนะแม่ พอสังเกตเด้อ พอสังเกตว่า เพจขึ้นใหม่ที่ทำมาด่าอีเลดี้เยอะขึ้น ก็คนทำก็คนเดียวกันนั่นแหละ แต่อีเลดี้ไม่สนใจเพจมันก็เลยไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมแต่รู้ว่าแบบมันทำขึ้นมาเยอะมากทำใหม่ทำใหม่ตลอด ด้วยความที่ว่าเวลามันโพสต์อ่ะ มันจะโพสต์ถ้อยคำที่ไม่สุภาพแล้ว Facebook ก็จะแบบบล็อกทำโทษมันก็เลยต้องเปิดเพจใหม่เปิดเพจใหม่มาตลอดอย่างเงี้ย ข่อยว่านางบ่สนใจคนที่เตือนดอก no สน no care นางยิ่งเป็น จะทำให้คนที่แขวนนางทำใส่ใช่นางชอบทำใส่ค่ะผอ.เพจไหนเอาลงแม่ดังจะไปดูผอ.เข้าไปเพจแม่ดังเลยแม่เข้าไปเพจแม่ดังเลยค่ะพิมพ์ไปเลยดังฟันกร มาชนแก้วกันฉลองให้ตาจ้อยขนาดคนดังๆยังชื่นชมนางเลยใช่ ไปผอ.กินที่งานไทยโอ้ยไม่ไปค่ะไกล ไกลแม่ ตาจ้อยก็บอกแล้วตาจ้อยเขาไปได้เงินแต่นางไปเสียเงินให้ทางรายการ วันนี้ใส่เสื้อสวยขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ทุกคนอยู่ที่เมืองไทยไปให้กำลังใจแต่ตาจ้อยเยอะๆเสียดายแม่อยู่ต่างประเทศแม่เราก็ส่งกำลังใจจากต่างประเทศได้แม่จ้า FC แห่งมีแต่พวกบ่ได้หนังสือ หยัดสิไปด่ากลุ่มอันซุ่มสี่ซุ่มหา กินข้าวที่งานไทยโอ้ย เอาจริงคืออยากไปนะงานไทยเพราะมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ของกินเยอะไม่ใช่อะไรหรอกชอบไปหาของกิน อยากดูคายอ้อเหมือนกันแต่ที่ต่างประเทศยัง ไม่มีต้องรออิจฉาคนที่เมืองไทยแล้วแหละได้ดูคายอ้อ ใช่อิจฉา ให้นางเห็นโลดผลการกระทำอีกบอกกี่ปีลูกจะรู้เองในโซเชียลใช่ค่ะ เสียงหาย ถ้าเสียงหายออกจากช่องแล้วก็เข้าใหม่นะคะแม่ พ่อไก่สร้างบ่จ้างแม่อันนายมาฟินขับเนาะอุ้ย ถ้าจ้างแม่ดังมาฟินขับนะ แตกแตนมาก แตกแตนมาก พี่สุจะ60แล้วไม่ได้คุย ผมสวยกว่ามันอีกค่ะนางอยู่เมืองไทยทำไมไม่รู้จักบำรุงผม โอ้แบบผมนำแบบทำทุกวันมั้งแม่ก็เลยไม่บำรุง แล้วหน้าร้อนเนี่ยผอจะรวบผมขึ้นหมดเพราะมันร้อนอะผมผอมันยาวอะแม่ ก็เลยแบบรวบตึงจบเพราะไม่งั้นเราแบบมันร้อน นางคิดว่านางรวยคนเกิดมาเพิ่งเคยรวยเนาะ ที่เมืองนอก มีที่ดูหนังหรือเปล่า อาม่า ถ้าที่เมืองนอกอ่ะ สมมุติว่าเราจะดู หนังไทยใช่ป่ะ มันจะมีพวกเว็บไซต์อยู่หรือไม่ก็ อาจจะมีใน iTunes โอ้ย iTunes iTunes อะไรอย่างเงี้ย ซื้อจาก iTunes ก็ได้หรือว่าบางทีมันก็อาจจะมีใน Netflix แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีทุกประเทศเพราะว่า Netflix ของพอมันเป็น Netflix สวีเดนไงมันไม่ใช่ Netflix ไทย อย่างเงี้ย แต่ถ้ามีขายก็ซื้อได้อยู่ใน Netflix แล้วนะ ถ้าเอาเข้า Netflix ด้วยก็คงจะดีอะ ไม่น่าเชื่อหมอลำนางนี้เป็นถึงศิลปินด่า FC ถึงบุปการีก็ตามเนื้อผ้าเลยค่ะ ตามเนื้อผ้าเลย ส่วนตัวคิดว่านางแคร์นะถ้าไม่แคร์จริงจะไม่เจ็บจริงไม่รู้สึกจริง จะไม่อะไรเลยนี่แซะหมดแปลว่ารู้สึกสุดๆแหละ คือสิดินเดวๆในใจเพิ่น ก็รู้สึกหมดนะถ้านางไม่รู้จริงๆถ้าคนเราไม่รู้สึกมันก็ไม่พูดถึงอะ พอเหมือนเขาไปซื้อเพจมาทำเพราะเพจพวกนี้มีคนติดตามอยู่แล้วอ๋อ ไม่หายค่ะได้ยินเสียงปกติตาจ้อยบอกว่าจะให้พูดไหมล่ะว่าจ้างเขา แต่เขาก็ไม่รับ กลัวเขาดราม่าและมีบางรายการลบไลฟ์ด้วยนะฉันขำมาก เนาะ ทุกวันต้องเข้าเพจเลดี้ เวลาไลฟ์ดึกแค่ไหนก็นอนฟังจนหลับ ก็มีขอบคุณค่ะ ไม่รู้เลยเนาะว่าลูกน้องนางอยู่กันยังไงตอนนี้วิกะสิแบบให้คนใส่กับซื้อของมาให้ไว้กินเท่านั้นล่ะ เพจอวตารโพสต์คลิปน้องนรตอเต้นมีการ ลูบกระโปรง ขึ้นโชว์ขาตามประสาเด็ก ที่เห็นตัวอย่างแต่คนที่ถ่ายคลิป คือไม่กล่าวตักเตือนหรือห้ามเลยตั้งใจเอาแต่คอนเทนต์โอ้ แต่ เห็นว่าเดี๋ยวนี้ ใครที่เอาเด็กมาทำคอนเทนต์เนี่ย Facebook เขาจะแบนแล้วนะ เขาจะแบนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีนี่มันจะไม่สร้างรายได้แล้ว คอยดูว่ามันจะอะไรยังไงต่อ ขอบพระคุณนะคะแม่รจนาค่ะ270 ล้านโคนค่ะขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ นางถูกไฟไหม้ในใจอุ้ยไหม้ดับหมดแล้วแม่ ชายจริงเห็นเม้นหนึ่งบอกว่านางถูกไฟสุมซวง จริงคงจะร้อนมากช่วงนี้ร้อนอกร้อนใจอุ้ยน่าจะร้อนมากแม่ ลูกน้องนางพากันไปเสริมจมูก2 คนโอ้สาธุ กระแสนางตกไปมากตั้งแต่เลิกกับผัวเก่า สะกดจิต อยู่กันแค่กลุ่มเล็กๆใช่ก็สะกดจิตอยู่แค่กลุ่มนั้นเป็นชนกลุ่มน้อยอะ วันนี้อาม่าเหนื่อยขอนอนนะได้ค่ะอาม่าหลับฝันดีค่ะโอ้วันนี้มาดึกอยู่อาม่าเพราะว่าออกไปอาบแดด ออกไปอาบแดดกระสา อาบแดดกลับมาก็ทำกับข้าวกินข้าว เสร็จแล้วก็ ทำคลิปด้วยแล้วก็ ธุระด้วยธุระด้วย ธุระสำคัญ ธุระสำคัญกับคุณตำรวจ ธุระสำคัญกับครูตำรวจ <laughs> นะคะ ธุระสำคัญเนาะ อันแรก เสร็จปั๊บก็ มาขึ้นนี่แหละ เสร็จปั๊บก็มาขึ้นเลยแม่ สีหน้าสายตาตรอมตรม ดูออกได้ชัดค่ะพี่เลดี้ดูได้ค่ะคนเรามันจะมีความสุขมันจะตรอมใจมันจะ ยินดีมันจะ คืออารมณ์มันออกทุกคนค่ะมันออกทุกคนมันออกผ่านทางสีหน้า ผ่านทางดวงตาอะไรอย่างเงี้ย มันออก หมดนะคะ เวลานางประชดดูจากสีหน้าคือรู้เลยในใจคือร้อนรน ไม่ได้มีความสุขเหมือนปาก แปะๆที่มันยิ้มเลย <laughs>